สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นของไทยกับกัมพูชามาพูดกันต่อนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าความขัดแย้งเนี่ยก็มีเป็นระยะเป็นระยะ คือมันเขาก็จะมีกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ของเขานะครับที่คอยพูดมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นการพูดข้อมูลที่บิดเบือน บางทีผู้นำของเขาพูดอะไรออกมาอินฟลูเอนเซอร์ก็เอามาขยายความจากนั้นโซเชียลเขมรก็เชื่อกันไปเยอะแยะนะครับเอามาพูดมาโต้แย้งกับไทยไทยพยายามอธิบาย พยายามชี้แจงก็ไม่ฟังนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมเขาไม่ฟัง เพราะว่าเขาถือว่าข้อมูลที่เขาได้มาก่อนหน้านี้จากอินฟลูเอนเซอร์จากทางผู้นำของเขาเนี่ยเขาเชื่อตรงนั้นมากกว่า ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราพูดอะไรเขาก็ไม่ไม่สนใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเคลมหรือเรื่องอะไรต่างๆ นานา ก็ยังไม่เลิกตั้งตั้งแต่ที่มีการปะทุกันจากกรณีของกุนขแมร์ตรงนี้นะครับแน่นอนว่าเรื่องของการขัดแย้งก็มันก็จะมีเรื่องของการบลัฟกันนะครับ อย่างเช่น ประเทศใครมีข้อเสียเขาก็จะเอามาพูด อีกฝั่งหนึ่งก็จะเอามาพูดประมาณนี้ หรือถ้าเกิดว่าประเทศใครประเทศไหนมีข้อดี หรืออะไรที่ดูแล้วเจริญหูเจริญตาก็เอามาลง อย่างกัมพูชาเขาก็ชอบอวดอ้างนะครับว่าอุ้ยประเทศเขาก็เจริญเมืองสีหนุวิลสวยงามทั้งทั้งที่นายทุนจีนเนี่ยจะหนีกันไปหมดแล้วก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เรื่องอะไรต่างๆนานาอย่างของเราตรงไหนที่มันดูไม่สะอาดดูสกปรกเขาก็เอามาเอามาบลัฟ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วไอ้เรื่องของการอวดความเจริญก็เป็นเรื่องดีนะครับ อย่างเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยที่มีชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะๆไม่รู้ว่าเขายกเมฆตัวเลขหรือเปล่าก็บอกว่าอุ้ยในรอบเดือนสองเดือนเนี่ยคนเที่ยวเยอะมากเป็นสิบ สิบล้านเลย <laughs> คือตรงนี้นะครับโซเชียลไทยบางคนเน้นนะครับว่าบางคนบางกลุ่มก็เริ่มรู้สึกเบื่อแล้วก็เหนื่อยนะครับก็เลยอยากจะฝากบอกไปทางเขมรว่าถ้าประเทศคุณเจริญย้ำนะครับว่าถ้าประเทศคุณเจริญแล้วก็ก็ไม่ต้องให้แรงงานมาทำงานที่ประเทศไทยก็ได้ในเมื่อประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่เจริญนะครับไปอยู่ประเทศเจริญซึ่งประเทศเจริญเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีค่าแรงที่สูงอยู่แล้วมันเป็นมาตรฐานนะครับประเทศไหนยิ่งเจริญประเทศนั้นค่าแรงยิ่งสูงทางฝั่งของไทยก็เลย บอกนะครับบอกทางโซเชียลเขมรว่าให้บอกแรงงานของพวกคุณด้วยว่า ถ้าประเทศคุณเจริญแล้วก็ไม่ต้องมาทำงานที่ประเทศไทยแห่กันมาเหลือเกินเดี๋ยวก็ปิดกั้นพรมแดนกันแล้วถ้าปิดได้ก็ดีนะครับก็ไม่ต้องมาทำงานซะในเมื่อประเทศคุณเจริญมากๆเนี่ยค่าแรงคงจะดีกว่าของไทยแหละไม่ต้องมายุ่งกับทางประเทศไทยก็ได้เพราะว่ามาอยู่ประเทศไทยก็ได้ค่าแรงไม่เยอะนะครับก็ไปอยู่ประเทศตัวเองซะ <laughs> ให้มันจบๆไปจะได้มีอยู่มีกินชีวิตจะได้ดีขึ้นว่าเพราะว่าเป็นประเทศที่เจริญกว่าไทยมีอารยธรรมอะไรต่างๆนะครับจริงๆผมก็มองว่าเป็นเรื่องดีจะได้ไม่ต้องมายุ่งกันก็ไม่เข้าใจนะครับเราพยายามที่แบบว่าจะไม่ยุ่งเรื่องของแรงงานหรืออะไรเนี่ยในเมื่อเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะทำงานที่ไทยอยากจะให้มีการปิดกั้นพรมแดนก็ปิดกันซะให้มันจบๆคือแล้วก็จะสังเกตว่าฝั่งไทยก็พยายามจบแต่ฝั่งเขาเนี่ยก็ยังเล่นไม่เลิกนะครับโดยเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์บางคนก็เราอยากจะคือเขาก็บอกพูดในลักษณะว่าประเทศไทยเป็นหนี้มากที่สุดในเอเชีย อะไรต่างๆนะครับในเมื่อประเทศไทยเป็นหนี้มากที่สุดดูเหมือนไม่เจริญคุณก็ไม่ต้องเอาแรงงานมาทำงานก็เท่านั้นเองแล้วก็มีการบอกว่า ทางพรรคก้าวไกลโดยคุณพิธาเนี่ยเหมือนอยากจะไล่แรงงานเขาก็คุณไม่อยากทำหรือคุณไม่อยากอยู่คุณก็ไม่ต้องทำงานที่ประเทศเราเท่านั้นเองในเมื่อบ้านเมืองคุณเจริญกว่านะครับก็ เรียกว่าต่างคนต่างอยู่กันไปดีกว่ามาแล้วก็มาสร้างปัญหาด้วยนะครับไม่ใช่มาธรรมดาก็นั่นแหละครับใครๆก็อยากจะไปอยู่ที่ที่มันเจริญกว่าได้แรงงานได้ค่าแรงเยอะกว่าคุณก็กลับไปทำงานที่กัมพูชาซะก็จบๆไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ